สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาข่าวดังอีกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เรามีเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงเนี่ยมาเมาท์ให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันอีกเช่นเคยค่ะมาเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรกกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับสาวเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนั่นเองค่ะที่ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วเป็นครั้งแรกนั่นเองค่ะหลังจากที่มีข่าวลือข่าวอ้างมาอย่างยาวนานกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับเรื่องราวของสาวเจนนี่และหนุ่มมิกกี้สามีนั่นเองค่ะงานนี้เจ้าตัวได้ออกมาเปิดเผยและก็ยอมรับแล้วว่าได้ห่างกับสามีอย่างมิกกี้นนท์แล้วเป็นที่เรียบร้อยส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังจากปากสาวเจนนี่กันเลยดีกว่าค่ะ
เจนก็ต้องบอกว่าณวันนี้เจนกับมิกก็คือห่างกันแล้ว เจนกับมิกก็ยังเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีให้กับโนล่าอยู่ค่ะใช่เพราะว่าเราต่างคนก็ คือจริงๆต้องบอกว่าวันนี้เราคือทีมเราคือทีมเวิร์กเราต้องทำทุกอย่างให้ลูกเราต้องทำให้ลูกมีความสุขมากที่สุดไม่มีอะไรสำคัญไปมากกว่าความรู้สึกของลูกและเจนว่าเรื่องของครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดทุกคนก็อยากจะให้มันเป็นสิ่งที่ดีทุกคนไม่มีใครอยากเสียใจไม่มีใครอยากผิดหวังโดยเฉพาะเจนนี่เจนนี่ต้องบอกเลยว่าแบบ เจนเนี่ยถ้าอย่างเดือนนี้มี31วันเจนนี่ทำงาน30วันแล้วค่ะ เจนไม่มีเวลามานั่งโฟกัสว่าแบบเฮ้ยเจนจะต้องแบบนู่นนั่นนี่หรืออะไรเงี้ยคือเจนทำงานเยอะจริงๆแล้วเจนก็แทบจะเป็นหัวหน้าหลักของครอบครัวค่ะดูแลรับผิดชอบทุกอย่างพี่เลี้ยงก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี กลับบ้านดึกขนาดไหนเจนก็ต้องกลับมานอนกับลูกเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับความรับผิดชอบเจนค่อนข้างที่จะเยอะทั้งเป็นเจ้าของแบรนด์เองด้วยทำรายการด้วยทำนู่นทำนี่มันเหมือนเจนโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นการตัดสินใจอะไรหลายอย่างมันค่อนข้างที่จะเป็นความรับผิดชอบที่ใหญ่พอสมควร นานค่ะเจนพูดเลยว่าหลายปีแล้ว คือเจนจะรู้สึกว่า พอเจนไม่มีความสุขพอเจนทุกข์เจนจะแบบเหมือนเก็บไว้ข้างในลึกๆของหัวใจอะแม้แต่พี่ๆเองเจนก็จะไม่ค่อยโชว์เจนจะชอบเล่นตลกเพราะเจนรู้สึกว่าเหมือนแบบ เจนโตมากับความเป็นคนของประชาชนเราต้องให้ความสุขกับประชาชนจริงๆเพราะฉะนั้นไม่ว่าเจนจะทุกข์หรือว่าเจนอยากจะร้องไห้ขนาดไหนเจนก็จะยิ้ม แล้วก็ทำให้เต็มที่ที่สุดที่ เจนรู้สึกว่าเจนทำได้อะไรเงี้ยคือเราก็จะไม่แบบ จะไม่โกหกกับน้องอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามที่จะ save หัวใจเขาให้ได้มากที่สุดด้วยการที่เฮ้ย daddy ยุ่งอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเฮ้ยตรงนี้มันคือเราก็จะอ้อมไปมากกว่าที่เราจะต้องมาทำร้ายจิตใจ เด็กคนนึงโดยเฉพาะแบบเขาเป็นลูกเราอะไรเงี้ยใช่ก็คืออย่างที่เจนบอกคือเราเป็นทีมอะ อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดให้กับโนล่าเราก็ต้องทำตรงนั้นถึงแม้ว่าจะ เราสองคนจะเจ็บแค่ไหนก็ตามอะไรเงี้ย อะไรนะคะ
หมายถึงหย่าแล้วก็เตรียมเปิดใจ
เตรียมจะหย่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดใจ
เจนขอตรงนั้นไว้ให้พื้นที่โนล่าละกันเนอะเพราะว่าเจนรู้สึกว่าตรงนั้นอะต้องให้เกียรติลูกสาวที่เจนรู้สึกว่าอย่าให้มันมีคำจำกัดความขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยทำไมหมามีต้องแบบมีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันแค่นี้เจนว่า ทุกคนเข้าใจ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของครอบครัวเจนว่า สิ่งที่เจนพูดไปมันค่อนข้างที่จะ บ่งบอกถึงความรู้สึกของเจนนี่ด้วยอะค่ะ
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทางด้านสาวเจนี่เนี่ยก็ได้ออกมาเปิดปากแล้วค่ะเป็นที่เรียบร้อยยอมรับกับปากเลยทีเดียวค่ะยอมรับว่าห่างกับสามีมิกกี้แล้วค่ะเป็นที่เรียบร้อยแต่เจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ได้ขอตอบว่าสรุปแล้วเนี่ยว่าหย่ากันจริงหรือเปล่าอันนี้ทางด้านเจ้าตัวเนี่ยก็ยังไม่ขอตอบขอเก็บเป็นเรื่องส่วนตัวนั่นเองค่ะแต่แน่นอนว่าทั้งคุณมิกกี้เองแล้วก็ทางด้านเจนนี่ก็ต่างทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ได้ดีเพื่อน้องโนล่านั่นเองค่ะงานนี้ทำให้เหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยแห่ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่สัมภาษณ์เสร็จเนี่ยก็ยังมีคลิปที่ทางด้านเจนนี่เนี่ยก็ได้กอดพี่ๆนักข่าวด้วยทำเอาน้ำตาซึมร้องไห้กันเลยทีเดียวละค่ะเป็นกำลังใจให้กับสาวเจนนี่และก็หนุ่มมิกกี้กันต่อไปค่ะมาถึงประเด็นต่อไปนะคะสำหรับสาวลิลลี่นั่นเองค่ะที่ล่าสุดเนี่ยถูกแฟนหนุ่มอย่างชินชินวุฒเนี่ยขอแต่งงานแล้วค่ะเป็นที่เรียบร้อยเรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่รักกันมาอย่างยาวนานถึง10 กว่าปีเลยทีเดียวค่ะงานนี้ในที่สุดก็มาถึงนั่นเองค่ะหลังจากที่หนุ่มชินคุกเข่าขอทางด้านสาวลิลลี่แต่งงานแล้วเป็นที่เรียบร้อยเรียกได้ว่าแหวนเนี่ยใหญ่โตมากๆกันเลยทีเดียวละค่ะเรียกได้ว่าน่าจะหลายกะรัตกันเลยทีเดียวส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
หนูว่าทุกคนอ่ะน่าจะเห็นคลิปกันอยู่แล้วว่าแบบว่าพี่ชินร้องไห้หนักกว่าหนู คือหนูว่าหนูเข้าใจแล้วว่าคนที่บอกว่า หูดับมันเป็นยังไงอ่ะเพราะหนูไม่ได้ยินอะไรเลย หนูคือแม่หนูยายหนูทุกคนอ่ะถือร่ม Will Marry Me หนูยังไม่เห็นเลยพอหนูแบบเดินลงจากรถปุ๊บตาหนูอ่ะส่องไปที่พี่ชินอย่างเดียวเลย แล้วเขาก็เหมือนจะร้องเพลงแล้วร้องเพลงไม่ออก ร้องไห้แทน เป็น feel นั้นก็เกือบโป๊ะ คือหนูคือ ถ้าให้ยอมรับจริงๆเราก็รู้แหละว่าแบบต้องเดือนนี้แหละมั้งเพราะมันก็ครบรอบ10 ปีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบคิดในใจได้แล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยสักทีเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอวันครบรอบผ่านไป ก็อย่าง หลังจากนั้นอยู่ดีเขาก็ขอคิวว่าเอ้ยไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยคือปกติอะพี่ชินเขาไม่ขอคิวไงพี่ชินเขาแบบว่าแบบจะเจอก็เจอเลยจะไม่มีการมาล็อกวันกันก่อนหน้านี้หนูก็เลยเออไปสิอยู่ดีก็แบบเป็นวันนั้นจริงๆค่ะใช่หนูเอ๊ะ ตั้งแต่เขาขอคิวแล้ว เพราะว่าเหมือนพี่ชินบางคนที่หนูว่าพี่ๆน่าจะรู้เขาง่ายมากๆเขาแบบเขาชิลมากแบบเขาชิลอะค่ะอยู่ดีหัวล็อกเลยนะล็อกคิว แบบแปลกๆไม่ปกติ ใช่นั่นมั่วละแต่ชินมั่วละคือหนูไม่ได้มูเราไม่เคยมูเรื่องความรักเลยแต่หนูว่าดูหมอดูบอกว่าอุ้ยช่วงอายุของหนูน่ะแบบต้องแต่งหรือว่าอะไรประมาณไหนตัวเขาเองก็ด้วยเหมือนกันใช่ ต้องพร้อมแล้ว
บ้านฝัน
ก็ อยากจะแต่งริมทะเลอะค่ะ คือเราเป็น feel แบบว่าแบบเป็น feel แบบว่า ฝรั่งทั้งคู่ ก็เลยอยากจะแบบว่าโฟกัสที่อะไรที่มันแบบว่าอบอุ่นที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าอาจจะเป็นแค่เล็กๆไม่ได้ใหญ่
หนูก็อยากใจหนูอยากเล็ก แต่ชินก็ชอบเล็ก แต่คนรอบข้างไม่อยากให้เล็ก คือถ้าแบบเป็นปาร์ตี้อะค่ะ เป็น wedding party ก็อาจจะเป็นปีหน้า ปีนี้ยังไม่ทันจริง ๆ แต่อาจจะเป็นแบบว่า official แบบ official จริงๆเนี่ยอาจจะเป็นปีนี้ หนูว่าน่าจะได้เห็นกันอยู่แล้วค่ะ
แต่นอกจากเรือนหอร้อยล้านเพชรเราก็ใหญ่มากคนโฟกัสแหวนเพชร
คนโฟกัสแหวนเพชรเธอมัน
คือ
ตาแตก
หนูโดนถามเยอะมาก แต่แบบว่าหนูไม่อยากให้โฟกัสแหวนเลยคือแบบคือไม่ว่าจะแบบพี่ชินจะแบบให้อะไรหรือว่าแบบยังไงหนูว่าโอเค happy หมดอยู่แล้วขอไม่พูดแล้วขอเดาเป็น feel แบบว่าเราเล่นเกมกันดีกว่า เป็น feel เดาเลยให้เดาใช่ก็ใครเดาถูกก็ DM มาเดี๋ยวก็จะบอก
ก็เรียกว่าแต่ง
ก็เรียกว่าแต่ง
แล้วพร้อมมีลูกเลยใช่ไหม
พร้อมมีลูกเลยไหม
ใจจริงก็อยากทั้งคู่แต่ก็บ้างานทั้งคู่เหมือนกัน คือเขาว่าแล้วแต่เรา คือพี่ชินก็จะมีความแบบว่าหลังขอจะมีความเปลี่ยนไปนิดนึง
ยังไงคะ
ก็ยอมกว่าเดิม ใช่ อันนี้คือแบบยอมกว่าเดิม เย็นกว่าเดิม ให้กว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยแบบ ทำไมไม่เป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้ว รีบๆสักทีอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นใช่
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยแล้วค่ะว่าโมเมนต์นั้นเนี่ยเป็นโมเมนต์ที่ดีมากๆเข้าใจแล้วคำว่าหูดับมันเป็นยังไงเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยโฟกัสที่ชินอย่างเดียวไม่ได้มองรอบข้างเลยไม่รู้ว่ารอบข้างเนี่ยเกิดอะไรขึ้นด้วยเพราะว่าหูดับจริงๆค่ะเพราะว่าโฟกัสแต่ชินอย่างเดียวนั่นเองค่ะแน่นอนว่าทางด้านหนุ่มชินเองเนี่ยก็ร้องไห้ไม่หยุดร้องไห้หนักกว่าฝ่ายหญิงด้วยแต่เรียกได้ว่าโมเมนต์แต่ละโมเมนต์เป็นโมเมนต์ที่น่ารักและก็ซึ้งมากๆแล้วแหวนเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเห็นมากับตาเนื้อเลยทีเดียวค่ะว่าแหวนเนี่ยมันแบบ มันใหญ่โตมันเม็ดใหญ่มันแวววาวมากมันแบบเตะตาสุดเลยทีเดียวค่ะเมื่อวานนี้นั่นเองค่ะโอ้โหงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆยังไงทางเพจมาดามเม้าท์เนี่ยก็ขอแสดงความยินดีกับสาวลิลลี่และก็หนุ่มชินชินวุฒด้วยนะคะ ส่วนเรื่องแผนการแต่งงานน่าจะเป็นปีหน้าแต่จะมี after party เนี่ยน่าจะเป็นปลายปีนี้นั่นเองก็รอรุ้นรอติดตามกันต่อไปค่ะก็จบลงไปแล้วค่ะเป็นที่เรียบร้อยของคนในวงการบันเทิงนะคะก็มาเมาท์มอยกับคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยค่ะหมดหน้าที่ของโฟกัสแล้วค่ะเป็นที่ร้อยสำหรับสัปดาห์นี้พบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาเดิม 5 โมงเย็นทางแฟนเพจ Facebook มาดามเม้าท์และช่องทาง YouTube Madame Channel ทุกแพลตฟอร์มค่ะสำหรับวันนี้โฟกัสต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ